สวัสดีครับน้องแป้ง เห็นแล้วนะครับ งานกิฟมาก ชอบมาก โอเค น่ารักดี เดี๋ยวขอแก้นิดหนึ่งก็แล้วกัน คือไม่ได้แก้หรอกที่บอกผิดพลาดบางจุดใน Facebook อ่ะ มันผิดพลาดอยู่ 2-3 ส่วน เดี๋ยวพี่ขอแก้เลยก็แล้วกันนิดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เสียงยังไม่มี โอเค เดี๋ยวต้องคุยกันต่อเรื่องเสียง ที่บ้านมานี่โอเคมาก นะครับ ที่บ้านมานี่โอเคเลย มาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ควรจะเป็นกดรหัส4ตัว ใช่ไหมครับ อาจจะมีคำว่าsign in นะครับ อาจจะเป็นแค่กดรหัส4ตัว ไอ้ตรงเนี้ย email username password อะไรพวกนี้อันนี้เป็นส่วนของที่บ้าน นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยตัดเอาไปทั้งหมดนะครับอาจจะมีแค่ อาจจะเป็นแค่กดรหัสเป็นช่องขึ้นมาอย่างเงี้ยเฉยๆอะแล้วก็มีกดรหัส4ตัว1 2 3 4ปุ๊บหลังจากนั้นก็ถ่ายรูปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย เก็บไว้ใช้ในส่วนของที่บ้าน เวลาผู้ปกครองกลับที่บ้านกลับบ้านไปใช้ คือตรงเนี้ยมันเป็นคล้ายๆกับเครื่อง ATM machine นะครับ เวลาเดินเข้ามาถึงปุ๊บกดรหัส4ตัว หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยระบบก็จะถ่ายรูป ปุ๊บเนี่ยก็สามารถส่งไปทางอีเมลของผู้ปกครองได้ ซึ่งที่เหลือถูกแล้ว นะครับ แต่ตรงนี้ผิดนิดนึง เพราะว่าเวลาผู้ปกครองเดินเข้ามาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ username กับ password ไม่จำเป็นต้องใส่เลยใส่แค่รหัส4ตัวนะครับ ตรงนี้แก้นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะตัดนาทีที่ 1.17 ออก คือวิดีโอทั้งหมดเนี่ย จะเป็นโปรโมทให้กับผู้ปกครองเฉยๆ นะครับ จะไม่มีเกี่ยวกับคนจะยังไม่มีเกี่ยวกับเจ้าของแล้วก็คุณครูเลย เดี๋ยวนั้นพี่ขอแยกทำ ตรงนี้โอเค ตรงนี้ถูกแล้ว นะครับ แล้วก็ ผู้ปกครองดูตรงนี้ถูกปุ๊บ ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ตรงนี้ตัดไปก่อน นาทีนี้ตัดไปทั้งหมดก่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำคือพี่จะแยกดีกว่า ก็คือเอาวิดีโอโปรโมทให้กับผู้ปกครอง ให้กับคนงาน ให้กับ เจ้าหน้าที่นะครับ ตรงนี้โอเค ตรงนี้ดูดีมาก แต่ว่า ขอย้ายไปก่อน โยกไปที่อื่นก่อน นะครับ ตรงนี้อันนี้คือคุณพ่อใช่ไหมคุณพ่ออันนี้โอเคปุ๊บคุณพ่อคุยกับคุณแม่เฮ้ยไปรับลูกได้ไหมเฮ้ยรับลูกไม่ได้เลย เดี๋ยวให้ย่าไปรับดีกว่า เพราะฉะนั้นคุณย่าก็มาละอันย่าหรือปู่ก็ไม่รู้นะย่ามาปุ๊บ ย่าเนี่ย ก็เหมือนกัน ก็ควรจะต้องมีไอ้หน้าจอหมุนๆขึ้นมาให้กดรหัส4ตัว เฮ้ยไม่ใช่นาทีนี้สิ อ้าวย่ามาปุ๊บใช่ไหม มาถึงตรงนี้ปุ๊บ ย่ามาปุ๊บใช่ไหมครับรับลูกแต่ก่อนรับเด็กเนี่ยน่าจะมีรหัส4ตัวขึ้นมาก่อนกดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดถ่ายรูป เหมือนกันต้องมีการถ่ายรูปเหมือนกัน นะครับอาจจะเป็นถ่ายรูปตรงนี้เลยก็ได้ถ่ายรูปตรงนี้ทั้งหมดปุ๊บนะครับขึ้นมาตรงนี้ ถ่ายรูปรถหรือถ่ายรูปอะไรง่ายๆแล้วตอนนี้คือเวลาไม่ค่อยมีละก็ถ่ายรูปตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม แล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกต้องทุกอย่างก็คือ ส่ง message ไป แต่ตรงเนี้ย ต้องมีแบบคล้ายๆกับ SMS ขึ้นมาหรือว่า Cake Alert ขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวหลังจากอธิบายอีกทีนึง ปุ๊บตรงนี้ถูกต้อง ตรงนี้ก่อนถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยอยากจะมีคำว่า Cake Alert เดี๋ยวพี่จะส่งไอตัว spell ไปให้ไอตัวสะกดไปให้ว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้โอเคทุกอย่างโอเคดูดี นะครับ ตรงนี้อย่าลืมว่าตรงนี้ตัดไปก่อน ตรงนี้ก็ตัดไปอยู่นะครับเพราะเป็นส่วนของ คุณครู ตัดไปก่อน อันนี้เจ้าของโรงเรียน โอเคเพราะฉะนั้นต้องเพิ่มอีกนิดนึง ต้องเพิ่มส่วนของ คุณพ่อคุณแม่อาจจะตอนจบนะครับอาจจะกลับมาที่ หน้าจอของคุณพ่อคุณพ่ออยู่ไหนวะ นี่คุณพ่อนั่งอยู่ในออฟฟิศตรงนี้ปุ๊บน่าจะอาจจะ หน้าจอคอมพิวเตอร์ขึ้นมา ระหว่างนั้นเนี่ยอาจจะล็อกอินเข้าไป ในเว็บไซต์ของเรานะครับก็คือ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์เรา ก็คือเอาตัวนี้ขึ้นมาเลยอย่างนี้เป๊ะเลยล่ะ username and password แต่ตรงนี้ขอให้เป็นอะไรอะจุดจุดจุด at อะไร .com ก็แล้วกันอย่าเอาเป็น cake.com เพราะว่างงกันนะครับตรงนี้ขอแก้นิดนึง หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ก็ตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็จะมีหน้าจอขึ้นมาอีกหน้าจอหนึ่งถามว่าคือดูรูป history ต่างๆได้นะครับว่า อาจจะเป็นรูปที่คุณพ่อ มารับมาเช้านี้ อาจจะเป็นรูปนี้ รูปนี้เห็นไหมรูปนี้ ขึ้นให้ดูในคอมด้วยก็คือสามารถกลับไปดู ว่าใครมารับมาส่งได้นะครับอาจจะเรื่องจ่ายตังค์นะครับก็กดคำว่า pay หรืออาจจะมีรูป credit card ขึ้นมาในการจ่ายตังค์นะครับก็แสดงให้เห็นว่าพ่อแม่เนี่ยสามารถไปจ่ายตังค์ได้ในเว็บไซต์นี้ นะครับแล้วก็ มีอะไรกัน อย่างอื่นก็ น่าจะครบหมดแล้วนะอย่างอื่นก็น่าจะครบหมดแล้วอย่างที่บอกเนี่ยเดี๋ยวตัวผู้ปกครองให้เสร็จก่อน ไอตัวคุณครูทุกอย่างเนี่ยเฮ้ยดูดีมากไอพวกเจ้าของโอเคเลยแต่จะขอย้ายไป คือพี่อยากจะมีวิดีโอ interaction เกี่ยวกับผู้ปกครองเนี่ยสักนาทีครึ่งหรือ2นาที อาจจะมีอันนึงเกี่ยวกับ SMS โดยเฉพาะ นะก็คือตัวนี้ทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับ SMS ว่ามันทำอะไรได้บ้าง นะแล้วก็จะมีวิดีโอย่อยๆอย่างเงี้ยสัก 2-3 ตัวแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยแป้งมีครบหมดแล้วล่ะก็คืออย่างไอ้พวก iPad อะไรพวกเนี้ยคือเราคือจริงๆทุกอย่างก็มีครบหมดแล้วอาจจะขาดอย่างหนึ่งคือขาดตัวพนักงานซึ่งพนักงานพี่ก็เห็นว่ามีแล้ว ตรงนี้ต้องแก้นิดนึงคือสีของคนงานสีคนงานเนี่ย ต้องแก้ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยใช้ไม่ได้ นะครับมีคนเขาบอกมาหลายคนแล้วข้างหลังเนี่ยตกลงข้างหลังเนี่ยไม่เอาเอาไปอย่างอื่นอาจจะเอาเป็นหนังสืออาจจะเอาอะไรเดี๋ยวพี่จะหารูป โปสเตอร์ไปให้ว่ามันสามารถใช้อะไรได้บ้างแต่พี่ไม่รู้มันแก้ยากเย็นขนาดไหนนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวต้องคุยอย่างทีนึงแล้วคุยกันครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ